ากอันนี้สุกเต็มต้นอยู่บาดนี้ บ่อยากบ่กิน บ่อยากได้มาเอาเด้อพี่น้อง ดกคัก สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีทุกๆคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวส่าสิพาเพื่อนมาเก็บข้าวโพดเนาะพี่น้อง นี่ มาเก็บข้าวโพดไปกินจักสามสี่ฝัก มันเป็นฮอยอิหยังบุนี่ ฮอยผู้ใดมาพีเบิ่งบุนี่ โอ้ย <laughs> หักเอาเลยค่ะ นี่ เพีย เห็นบ่พี่น้อง จักสี่ฝักก็พอแล้วมื้อ สี่ห้าฝัก ค่ะ นี่ได้สี่ฝัก ห้า สี่ฝัก <coughs> อีกฝักหนึ่ง จักฝักกัน ทางพี้ก็มี สิเอาแนว ฝักใดไปเอาแนวเนาะ นี่ค่ะ ฝักหนึ่ง เอาโลด เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าข้าวโพดสาวส่านี่ มันสิเป็นฝักงามบ่ คือมืดแท้ล่ะ นะ มาลุ้นฝักแรกเลยค่ะพี่น้อง เก็บมาห้าฝัก สิไปต้มมื้อแลง ฝักแรก โอ้ งามค่ะพี่น้อง กำลังงามดีเลยค่ะ งามปะ สุดปัดนะคะ <laughs> ฝนตกซุมื้อซุมื้อ เลยสิเน่า ฝักที่สองค่ะ โอ้ แข้วหนาดี ไม่ผิดหวังนะคะ ใส่ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฝักที่สาม บุ้ย ฝักนี่ ฝักนี่สุดหัวมับเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เอาไปต้มซั่นเด้ ว้าย งามสู่ฝักเลยพี่น้อง เนาะ ฝักนี่กะ โอ้ <laughs> ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าโอเคนะจ๊ะ โอเค สู่ฝักอยู่ ข้าวโพด เดี๋ยวเราไปเบิ่งผักนำกันค่ะ แล้วก็สิได้ขึ้นเมือ อากาศครึ้มๆ เนาะพี่น้อง ครึ้มๆ ฝนตกซุมื้อซุมื้อบ่ได้ลงมาเลย มื้อนี้อยากกินต้มข้าวโพดซั่นเด้ ก็เลยแล่นลงมา ย้านมันเฒ่าก่อน ฝั่งทางพุ้นก็บ่ทันได้เบิ่งเลยค่ะ ไปเบิ่งผักนำกันค่ะ พี่น้อง ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็มีแต่ข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบักพริก บักพริกข่อยบ่แดง ส่วนผักก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ บักพริกข่อย บ่แดงค่ะ บ่แดง ต้นนี้สีแดงอยู่ นี่ อัปเดตให้เบิ่งบักพริกอีกแล้วค่ะพี่น้อง มันเบิดแล้วเด้ บ่ยังหยัง ยังแต่บักพริกบัดเนี่ย พุ้นน่ะ ตกบ่ <laughs> เล็บมือนาง เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่บาดเนี่ย เอา ปีกายนี่ก็จั่งซี้ ฝนตกซุมื้อมันก็เลยสินั่น เบิ่งดูพี่น้อง ดูล่ะ เฮ้ย พุ้นน่ะต้นหนึ่ง ดกคักค่ะ บ่เหลือผักหยังแล้ว นี่หอมป้อม รอบสุดท้าย ตายเบิดแล้วโหระพาค่ะ หนาวฝนตกใส่ซุมื้อตายเบิดแล้วนะคะ หมากอันนี้สุกเต็มต้นอยู่บาดนี้ บ่อยากบ่กิน อยากได้มาเอาเด้อพี่น้อง ดกคัก